กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงจังหวัดฉะเชิงเทราเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะดิฉันเห็นด้วยกับญัตติที่ขอให้ สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนและก็ค่าครองชีพที่สูง ท่านประธานที่เคารพคะขอภาพด้วยนะคะท่านประธานคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ยหนี้ครัวเรือนไทยขยายตัว สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าประมาณเนี่ยค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปด บาทต่อครัวเรือน จากผลสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยนะคะก็บอกว่าหนี้ครัวเรือนของเราเนี่ย มันสูงมากแบบนี้และ คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาภาพลงได้ค่ะ การอภิปรายในวันนี้เนี่ยญัตติที่เรื่องเกี่ยวกับหนี้สินครัวเรือนนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าท่านสสหลายท่านก็มีข้อห่วงใยที่แตกต่างกัน ส่วนดิฉันเองมีข้อห่วงใยดังต่อไปนี้ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ แล้วก็เกิดภัยแล้งและอาจจะแล้งนานถึง สาม ปี ดังนั้นปัจจัยเรื่องน้ำแล้งจะเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวนะคะ ที่จะส่งผลกระทบในทุกภาคส่วนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ ขอภาพด้วยค่ะเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากขาดแคลนน้ำ จะทำให้หนี้สินมากขึ้นอย่างไร ภาคการเกษตรท่านดูนะคะถ้าเกิดขาดแคลนน้ำอุณหภูมิสูงขึ้นอากาศแปรปรวนส่งผลว่าพืชผลผลิตลดลง ปศุสัตว์ลดลงแน่นอนสัตว์กินอาหารได้น้อยโตช้าเป็นปัญหาเป็นโรคง่ายประมงผลผลิตลดลงเลี้ยงกันไม่ได้เลยปริมาณการจับสัตว์น้ำต่างๆนานามีผลมีผลหมดน้ำใต้ดินอาจจะถูกใช้มากขึ้นอาจจะเกิดแผ่นดินทรุดภาพต่อไปค่ะ ภาคอุตสาหกรรม ต้นทุนค่าเสียโอกาสเพราะว่าผลผลิตมันลดลงถูกไหมคะ ไม่สามารถส่งสินค้าได้ตามสัญญาเอ่ยต้นทุนการผลิตกำไรก็ลดลงต้นทุนพลังงานสูงขึ้นแรงงานกลางแจ้งทำงานไม่ได้นะคะสินค้าเน่าเสียได้ง่ายคุณภาพสินค้าลดลงภาพต่อไปค่ะการบริการ ปัญหาแย่งในเขตท่องเที่ยวเพราะมันไม่มีน้ำนะคะแย่งน้ำกันอากาศร้อนนักท่องเที่ยวก็อาจจะลดลงต้นทุนพลังงานก็อาจจะเพิ่มขึ้นพื้นที่ปะการังสำคัญมากลดลงขาดความสวยงามนักท่องเที่ยวไม่มาแรงงานในภาคบริการเจ็บป่วยมากขึ้นได้ แล้วเราก็รู้ว่าเอาภาพลงได้ค่ะแล้วเราก็รู้ว่าทั้งสามภาคส่วนเนี่ยนะคะมันสัมพันธ์กันแน่ๆเดือดร้อนแน่ๆเลยถ้าเราไม่มีน้ำขาดน้ำไป การขาดน้ำจึงทำให้มีสิทธิ์ที่จะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นเพราะทำงานไม่ได้ นะคะ การ ดิฉันขออนุญาตหยิบยก ตัวอย่างค่ะท่านประธานโดยที่จะเน้นให้เห็นภาพว่าภาคการเกษตรนั้นจะก่อให้เกิดหนี้สินเพิ่มมากขึ้นอย่างไรประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมค่ะขอภาพเลยนะคะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมต่อให้มีปุ๋ยราคาที่ลดลง ภาพต่อไปค่ะ ต่อให้มีปุ๋ย ราคาที่ลดลงต่อให้มีเมล็ดพันธุ์พืชได้ฟรีด้วยซ้ำท่านประธาน ต่อให้มีปัจจัยการผลิตต่างๆลดลง หรือพักหนี้เกษตรกรแต่ถ้าไม่มีน้ำท่านประธาน พูดตรงๆเสร็จแน่ เกษตรกรรมไม่มีน้ำหนี้สินครัวเรือนเพิ่มขึ้นแน่นอนท่านดูภาพต่อไปนะคะ นาแล้งทำนาไม่ได้ หกสิบสี่ล้านไร่ ผลิตผลลดลง ชาวนาไม่สามารถทำนาได้ชีวิตทั้งชีวิตทำนามาตลอดเสร็จแล้วไม่สามารถทำนาอะไรจะเกิดขึ้น ภาพต่อไปค่ะ ประมงเพาะเลี้ยงขาดน้ำเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งปลาตามบ่อต่างๆ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย ห้าสิบ กระชัง หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดสิบสาม บ่อ จะอยู่กันยังไงคะท่านประธาน ทั้งสองประการไม่ว่าจะเป็นนาแล้งหรือว่าประมง ถ้าขาดน้ำ เขาเช่าที่ เขาต้องเสียค่าเช่าที่ แต่ไม่มีผลผลิต นี่คือปัญหาของพี่น้องเกษตรกรภาพต่อไปค่ะ ไม้ผล ไม้ยืนต้นแห้งตายไม่ว่าจะลำไยที่ภาคเหนือทุเรียนภาคใต้หรือว่าภาคตะวันออกมะม่วงมังคุดต่างๆนั่นนะ เสียหายหมด จะเอารายได้ที่ไหนนี่คือหนี้สินจะต้องเพิ่มขึ้นต่อไปค่ะ สัตว์ ท่านประธานคะวัว ไม่มีหญ้าจะกินไม่มีน้ำหมู สุกรเนี่ยนะคะไก่ไก่นี่โดยเฉพาะไก่ถ้าขาดน้ำแทบจะวันเดียวก็ตายแล้วท่านประธาน เพราะฉะนั้น การที่พี่น้องประชาชนของเราที่เป็นเกษตรกรไม่มีน้ำทำการเกษตรเป็นเรื่องที่หนักมากแล้วมาดูที่คน เครียดไหมคะถ้าไม่มีน้ำทำนาไม่ได้ทำงานไม่ได้ภาพต่อไปค่ะ ถ้าผู้นำของครอบครัว ล้มป่วยเพราะเครียด ครอบครัวจะอยู่กันยังไงไม่มีรายได้แล้วพอเครียดท่านนอนติดเตียงทำงานไม่ได้เป็นภาระของครอบครัวไหมเป็น อากาศร้อนจัดออกไปทำงานไม่ได้ เป็นลมแดด heat stroke ที่เรารู้กันอยู่อาจถึงขั้นเสียชีวิตเสียหายไหมครอบครัวนี้เป็นไปได้การบุกรุกของน้ำเค็มท่านประธานอาจจะกระทบไปถึงการทำน้ำประปาแล้วก็กระทบไปถึงผู้ที่เป็นโรคไต ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นแน่นอน ราคาอาหารสูงขึ้นแน่นอน ของหายากขึ้น ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น มลพิษทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดขึ้น เพราะว่ามันแล้ง เราพบประสบเจอพวกนี้ ขาดสารอาหาร เพราะว่าหาไม่ได้ ไม่มีเงินจะซื้อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนั้น อยากจะสรุปว่า อยากจะขอสนับสนุนนะนะคะว่าญัตตินี้เป็นญัตติที่ต้องรีบดำเนินการรีบช่วยเหลือ แก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือน แก้ปัญหาค่าครองชีพ แต่ขอฝากคณะกรรมาธิการชุดนี้ค่ะว่า ขอให้นำประเด็นภัยแล้งนั้นเป็นประเด็นสำคัญด้วย เพราะมันส่งผลกระทบ ประเทศเราประเทศเกษตรกรรม อุตสาหกรรมก็โดน แต่ขอให้นำเรื่องภัยแล้งนั้นมาเป็นปัจจัยสำคัญ ในการที่จะทำให้หนี้สินครัวเรือน มันอาจจะสูงมากขึ้นนั้นไปพิจารณาด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน